สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นจัดรถมือหนึ่งป้ายแดงมาฝากกันเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถวิ่งงานนะคะ น้องเฟิร์นจัดหัวยาวมาให้นะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Commuter นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะพี่จ๋ารถ ป้ายแดงนะคะ จัดมาให้นะคะ เสรีไทยรถสวยของเรานะคะ มีรถตู้นะคะ ทั้งมือหนึ่งและมือสองแล้วนะคะสำหรับมือหนึ่งนะคะ มีให้พร้อมวิ่งงานเลยค่ะพี่จ๋าแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะ แต่งมาให้ครบเสร็จสรรพแล้วนะคะพี่นะ เสร็จเสร็จแล้วในคันเดียวนะคะ ใครอยากได้ไม่ต้องไปรอรถนะคะ เป็น สี่ห้า เดือนนะคะพี่นะ ซื้อไปออกรถวิ่งงานได้เลยนะคะ มาติดต่อทำเอกสารออกรถไปวิ่งงานได้เลยนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่อยากทราบว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ มีอะไรมาให้บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามน้องเฟิร์นมาดูเลยนะคะ สำหรับโฉมหน้านะคะพี่นะปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ไม่ได้มีความต่างกับในส่วนของปี ยี่สิบ เท่าไหร่นะพี่นะ แต่ว่า ก็คืออะ เป็นมือหนึ่งเนาะ ก็คือใคร สภาพอะไม่ต้องพูดถึงเลย ก็คือสภาพใหม่กริบนะคะพี่ รถมือหนึ่งค่ะพี่นะ แล้วก็ในส่วนของโฉมหน้ากระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ดวงไฟหน้าใส่วิงวิงนะคะ รถมือหนึ่งป้ายแดงนะคะ ไฟตัดหมอกมีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สวยเลยนะคะสำหรับปียี่สิบห้านะ ดูดีอ่ะ ดูมีระดับเลยแม่นะคะสำหรับด้านข้างนะคะพี่นะ ก็มาพร้อมกับยางนะคะ ยางเดิมโรงงานเลยนะคะ พี่จ๋า เป็นยางขอบสิบ ยางขอบสิบห้านะคะ เป็นยางของโยโกฮาม่าอย่างดีเลยนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะ ยางเดิมโรงงานนะคะพี่นะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ ล้อ ล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ ล้อกระทะเดิมโรงงานแบบนี้มาให้เลยครับผมนะคะ ก่อนออกรถก็จะเช็คให้นะคะพี่นะ นี่ในส่วนของบังโคลนนะคะ สภาพใหม่นะพี่นะ รถมือเดียว อ่า รถมือหนึ่งนะพี่นะ รถมือหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของกระจกนะคะ มองข้างมาด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ยังคงไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะคะ พี่นะ สีรถคือสวยมากนะคะ เป็นสีเซนดาดเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา รถวิ่งงานนะคะทำป้ายลงป้ายเหลืองนะพี่นะ รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ รับส่งนักเรียนก็ได้น้องเฟิร์นบอกเลยว่าป้ายแดงนะคะ คันนี้บอกเลยว่าแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะ ครบจบในคันเดียวนะคะ นี่แผงประตูนะคะ ก็เป็นแบบเหมือนปี สองพันยี่สิบ เลยพี่นะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เนาะและในส่วนของคอนโซลนะคะพี่นะก็เป็นสีเดียวกับในส่วนของปี ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ นะคะ จนถึงปีปัจจุบันก็คือไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะคะ แต่ว่าที่แตกต่างไปนะคะ หน้าจอค่ะพี่จ๋าหน้าจอคือใหญ่ขึ้นนะคะ หน้าจอคือใหญ่มากนะคะ พี่นะเสียบสายโทรศัพท์ เสียบสายบลูทูธเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ คันนี้ก็ตกแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะเบาะหนังสีไข่ไก่พี่จ๋าเบาะหนังก็คือแบบว่า luxury มากนะคะ ติดม่านมาให้แบบนี้เลย ติดม่านมาให้แบบทุกบานเลยพี่นะ ติดม่านที่กระจกนะคะ สวยๆพี่จ๋าดูดีดูมีระดับอะแม่นะเหมือนเหมือนสไตล์อิตาเลียนนะคะ มีความแบบ luxury นะคะ สวยๆเลยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบาะหนังสวยๆนะคะตกแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะ นั่งสบายห่อหุ้มสรีระได้ดีนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะ เราแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะ ตะคงตะเข็บนะคะ เดินดีพี่นะ ไม่มีอ่าตำหนิแน่นอนนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะ รถมือเดียวอ่ารถมือหนึ่งนะคะผมนะคะ รถมือหนึ่งเลยนะคะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดู ในส่วนขององค์ประกอบนะคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนาะก็บอกเลยว่าใครที่อยากได้นะ แต่ง วี ไอ พี นะคะ สีเหลืองทองนะคะ เหมาะสมสำหรับใครที่กำลังตามหานะคะ สาย luxury นะคะ ใช้งานในครอบครัวน้องเฟิร์นแนะนำเลยนี่ด้านล่างนะคะ ตกแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะ สวยๆเลยนะคะ มีแผ่นทองแปะด้วยนะคะ อันนี้ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ หยอกๆนะพี่นะ สวยๆเลยด้านล่างนี่ตกแต่งมีความเป็นกระจกเนาะ กระจกสวยๆเลยพี่นะ นี่ดูดีมากอะนะคอนโซลตรงนี้ก็คือตกแต่ง วี ไอ พี มาให้นะคะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำนะคะ ดูดีมากนะคะ พื้นเดิมๆโรงงานนะคะผมนะคะ เป็นอ่า two-tone นะคะ ที่สีเดียวกันหมดเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่อ่าเขามีมาให้เนาะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ สวยๆเลยแม่นะนี่ อ่า เปิดยังไงคะแม่จ๋าเปิดยังไงเอ่ยอ่า เปิดยังไงเอ่ยนะคะ หน้าจอทีวีใหม่มากนะคะพี่นะ หน้าจอทีวีคือใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์น <laughs> ใครอยากดูว่าเปิดยังไงนะคะ น้องเฟิร์นจะสอนวิธีเปิดให้นะคะ น้องเฟิร์นขออนุญาตไปหาวิธีก่อนนะคะ แต่ว่าหน้าจอคือใหญ่บึ้มบึ้มเลยเท่านี้เลยค่ะ พี่จ๋านี่ตกแต่งหลังคามาให้นะคะ ใหม่ๆสีเหลืองทองแบบนี้เลย เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย multifunction ด้วยค่ะพี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รถมือหนึ่งนะพี่สำหรับใครที่อยากได้มือหนึ่งนะคะ ไม่ต้องรอแบบว่า ไม่ต้องรอรถเป็นสองสามเดือนนะคะ บางบางศูนย์เนาะรอเป็น ห้าหกเดือนอะแต่ว่าของน้องเฟิร์นนะคะ ลูกค้าเข้ามาจัดไฟแนนซ์นะคะ อนุมัติผ่านรับรถได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอรถเนาะ นี่เพดานสวยมากอะ เพดานตกแต่งมาสวยดูดีอะแม่จ๋าสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ สีเหลืองทองดูดีดูมีระดับเลยแม่นะ first class นะคะ สวยๆ วี ไอ พี ตกแต่งดูดีอะแม่ ครบจบในคันเดียวเลยนะคะ ใครตามหารถตู้นะคะ หน้ายาว วี ไอ พี น้องเฟิร์นแนะนำเลยนะคะ สวยๆแม่จ๋านะคะ เดิมๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ตัวบงตัวเบาะเนาะ สภาพเดิมกริบนะคะ นี่สวยๆเลย ใครสนใจนะคะ รีบจัดเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สวยเดิมโรงงานมาให้นะคะพี่นะอ่า นี่ได้ดูบั้นท้ายกันหน่อยนะคะสำหรับใครอยากได้นะคะ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ สามารถที่จะโทรสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ นะคะ สอง หก แปด แปด นะคะพี่ สำหรับด้านหลังนะคะ พี่นะก็ไม่ได้แตกต่างจากปีเดิมๆนะคะ ก็มีความแบบ ยังยังคงเสพความเรียบหรูดูดีอยู่นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้ครบนะคะพี่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้นะคะนี่ม่านก็คือสวยมากนะคะ เดิมๆเลยค่ะแม่หนาดวงไฟก็คือสวยกริบนะคะ นี่ luxury มากๆนะคะ ใครที่มองหานะคะ รถตู้นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ รถมือหนึ่งนะพี่นะเสรีไทยรถสวยนะคะ จัดมือหนึ่งมาให้นะคะ ใครตามหานะคะ รีบมาเลย แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะคะพี่นะ นี่ปรับออโต้แบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่รถมือหนึ่งนะพี่พี่รถมือหนึ่งนะคะ เลขไมล์ร้อย ร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ขับไปทำเบาะเนาะเลขไมล์ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเป็นรถมือหนึ่งอ่ามีการขับเคลื่อนรถไปแต่ง วี ไอ พี ด้านบนนะคะ นี่คือหลักฐานที่เราขับไปทำนะคะพี่นะ เดิมๆโรงงานนะคะ หรือว่าใครอยากได้แต่ง วี ไอ พี นะคะ ราคาถูกมากนะคะ ใครสนใจรีบจัดเลย เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับง่ายผู้หญิงก็ขับได้นะคะ ตัวบงตัวเบาะน้องเฟิร์นชอบมาก มันจะเป็นเบาะเหมือน เบาะโซฟาเบาะนั่งสบายนะคะ วี ไอ พี สุดๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ รถตู้ป้ายแดงหัวยาวคันนี้นะคะ น้องมันปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ น้องมันปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ค่าตัวของน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ง วี ไอ พี นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องรอรถหลายเดือนนะคะ เข้ามาจัดไฟแนนซ์อนุมัติรับรถภายในเดือนได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ออกง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใครสนใจคันนี้แล้วนะคะ รีบมาจัดรีบมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์สักคันนะคะ คิดถึงน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ คลิปต่อไปนะคะ ฝากอ่ากริ๊งกริ๊งมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถตู้ป้ายแดงคันนี้นะคะ โทรสายด่วนมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ สามารถ add add ไลน์นะคะ มาคุยสอบถามข้อมูลออดรถก่อนได้นะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า